สวัสดีครับทุกคน ฝาก ผมว่าจะทำช่องใหม่ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ พอดีผมเนี่ย ผมยังนึกชื่อช่องยังไม่ออก ตอนนี้ใช้ช่องชื่อผมอยู่ บอยพิทักษ์ แต่ว่าอนาคตอยากจะเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกับคอนเซปต์ คือผมจะทำช่องเกี่ยวกับ ผมทำงานเกี่ยวกับขับรถบรรทุก บรรทุกเล็กอะ 4 ล้อจัมโบ้เอาง่ายๆเขาเรียกกัน4 ล้อจัมโบ้ เวลาเราไปรับงานไปทำงานไปนู่นไปนี่เพราะว่าเราขับรถล่องไง ขับรถล่อง ก็เลยว่าจะ ทำ เกี่ยวกับ นี่แหละ เราเดินทางตลอดไง ก็จะทำเกี่ยวกับตรงให้มันตรงกับ ตัวตนของเรา เนาะ เพราะว่าถ้าเกิดมันทำช่องเนี่ย ทำช่องแล้วมันทำไม่ตรงกับตัวตนของเราที่เราใช้ชีวิตอยู่อ่ะ มันนึกคอนเทนต์ยาก เพราะว่าตอนนี้ผมทำอยู่ช่องหนึ่งเป็นช่อง ช่องพ่อลูกอ่อน Family ซึ่งมันจะเป็นช่องครอบครัว ช่อง YouTube นี่แหละครับ คือ สร้างรายได้ได้แล้วมีรายได้แล้ว แต่ว่าเวลาเราจะทำคอนเทนต์ทำคลิปอะไรแต่ละทีนี่ก็มันต้องทำไปแนวครอบครัวอาจจะเป็น ทำกับข้าวที่บ้าน พาครอบครัวไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่หรือไม่ก็ใช้ชีวิตอยู่กับบ้านอยู่กับลูกกับเมียทำอะไรที่มันมี เอาง่ายๆเป็นช่องครอบครัวให้มันมีตัวละครอย่างมีตัวละครมีลูกสาวมี เมียมีเอาครอบครัวครับมีภรรยาพ่อแม่ลูกอ่ะเอาง่ายๆอ่ะ มันต้องทำแนวนั้นไง ผมก็เลยว่าจะ เอาแยกส่วนแล้วคือจะทำช่องเนี้ย ช่องที่เนี่ยที่ผมกำลังจะทำเนี่ยไอ้บอยพิทักษ์เนี่ย แต่ว่าอนาคตอ่ะอยากเปลี่ยนชื่อให้มันตรงกับคอนเซปต์หน่อยเพราะว่า เวลาผมไปทำงานหรือไปรับงานไปส่งงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ เวลา ออกเดินทางอ่ะมันจะได้มีอะไรดีๆมาให้ดูกันมี อะไรที่สวยๆงามๆหรือการเดินทางอะไรมาแชร์ให้กันดู ประมาณเนี้ย ทุกคนว่าดีไหม แต่ว่ามันเป็นการเริ่มต้นใหม่ทำช่องใหม่ยังไงก็ฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับเผื่อมีอะไรดีๆให้ดูเนาะทุกคนเนาะเป็นกำลังใจให้กัน อ่ะ เนี่ยแหละครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดู จะเป็นรถ ที่ผมออกมาเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัด